Minecraft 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 Survival Day ที เมื่อวานมันหนักมากเลยนะชาวบ้านใช่ไหม ใช่ เมื่อวานมันหนักมากเลย เอาล่ะ จุดหมายของเราในวันนี้นะ เราจะ ไปหาที่ทำบ้านกันนะทุกคน ไป ออกเดินทาง วิ่งวิ่งวิ่ง เอ่อทำขวาน เราต้องทำขวาน แอก เนี่ยขวานหินมีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้แหละไป ไว้เป็นอาวุธ แล้วก็เอาไว้ตัดไม้ด้วย นี่ไงเจอวัวหิวหิว อืม ว่าจะเดินไปเรื่อย หาที่เรียนทำ ไม่ใช่ดิ หาเรียนทำบ้านดีๆ โอ้ อืมนั่นมันฐาน โอ้ฐานฐานฐานขุดจำเป็นจำเป็น จำเป็นเหมือนเดิม ขุดขุดเราต้องขุด ขุดมันขุดมัน มัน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 ขุดฐาน ฐานมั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 นขุดฐาน โอ้โอ้ สิ อืมเยอะอยู่เยอะอยู่ใช้ได้ใช้ได้ ขุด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  โอเค โคโอเค เอ๊ยยังไม่หมดอีกเหรอ อืม โอเคหมดแล้วทุกคนไป เดินทางกันต่อ อืม ก็ไม่รู้ว่าจะเจอไบโอมใหม่ๆหรือเปล่านะ ตอนนี้ไม่อยากอยู่แถวนี้เลยมัน ดูแห้งๆยังไงไม่รู้ ไปทุกคน ตรงนั้นทะเลกว้างใหญ่ โอ้แล้วก็เหมือนฝั่งนั้นก็จะเป็นอะไรเอ่ยโอเคเหมือนกันเป๊ะ ไบโอมเดียวกันสินะ ไปเดิน วิ่งวิ่งวิ่ง อืม ตามหาที่ทำบ้านกันทุกคน โอ้ เจอแกะเจอสิ่งมีชีวิต ต้องมีที่ที่มัน รู้สึกว่าใช่หรือเปล่า ขวานี่อะไร น้ำตกอ่ะ หิวไอ้อันไอ้เนื้อแกะ แกะ ไอ้แกะที่เราฆ่ามาแล้วก็เอามาเผาแล้วก็เอามากินนะ อืม อืม ทำไมมันไม่มีอะไรเลยวะ แถวนี้มันแห้งแล้งเหลือเกิน โอ้แบบแอฟริกา โอ้ เฮ้ย อืม ต่อยเลย อืม อุ๊ย โอ้ เกือบเกือบเกือบตก อืม ถ้ำเหรอ เป็นโบเลย มีอะไรวะนั่น อืม ถ้าโดดลงไปน่าจะตายครับ อืม ตายเดี๋ยว อันนี้เราต้องทำบ้าน เราจะไม่ลืมจุดมุ่งหมายจุดที่เราตั้งไว้ทุกคน หาที่ทำบ้าน สร้างบ้าน โอ้แต่เดินมาไกลอยู่นะเนี่ย ยังไม่เจออะไรเลย ที่แบบ ที่ที่แบบใช่อ่ะ <coughs> อืม อืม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 เฮ้ยตรงนี้ก็ถ้ำอีกแล้ว โอ้มีแต่ถ้ำใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้โอ้ เดี๋ยวทำบ้านเสร็จเดี๋ยวลุยเหมืองต่อทุกคน อืมโอ้น้ำมัน อืม โอ้ยแถวนี้มีแต่ถ้ำแฮะ เหมืองใหญ่ อืม เอาละเอาละ <coughs> โอ้ เดินมาเจอทะเลสาบไปแล้ว อุ๊ย ไอ้ตัวนี้เหรอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้ <laughs> โกคู่มงเขียวไม่ใช่ โอ้ผมเหมือนเจอไบโอม ทำไม เจอป่าแบบ ป่าไม้ที่แบบเขียวๆหน่อย อืม นี่ อาหารเดี๋ยวเราไม่มีทรัพยากร นี่ เดินเดินสโลว์ใช่ด้วย ทุกคน อืมคือผมอยากได้บ้านที่แบบใกล้ทะเลเพราะผมจะ อืม เผื่อออกไปผจญภัยทางทะเลด้วยอืม เฮ้ย ตรงนั้นที่มันโล่งๆดี เหมาะหรือเปล่านะเดี๋ยว ขอตัดไม้ เฮ้ยตรงนั้นมันโล่งดี โล่งมากๆเลยล่ะ อุ้ย ไม่มีอะไร อืม อ่ะ เหมือนจะเจอที่ใช่แล้วว่ะทุกคน ที่ที่ใช่ที่นี่ ที่โล่งๆไม่มีเชี่ยอะไรเลยเหมาะแก่การสร้าง อืม มีไก่ แล้วก็อื้อหือ ชอบมากเลยทีนี้ จะได้ทำ อารยธรรมของเรากัน ตรงขวาเหมือนเป็นป่าตรง ซ้ายก็ป่าเหมือนกัน เฮ้ยมีผึ้ง เชี่ยผึ้งก็มี ข้างหน้านั้นก็ป่าใหญ่ แล้วก็ซ้ายเรามีถ้ำด้วยทุกคน ถ้ำใหญ่นะ เอาล่ะผมว่า อืม โอ้ <coughs> อืม ใช่เลย ตรงนี้ เอ้ย นี่เลย นี่เลย อย่าได้ไปตัดไม้ โอ้ย เตียงนี้โล่ง เหมาะดี วาง ทรัพยากร แล้วก็ เดี๋ยวก่อน ขอวางพวกของ ของเก็บของ อยากได้กล่อง กล่องเก็บของ ทุกคน อืม มาแล้วหนึ่งเชส โอ้ อุ้ย ไอ้อะไรวะเนี่ย โอเค ได้ละ นี่ การวางคอมโบกัน เอาละ มาเริ่มสร้างบ้านกันเลยไหม แต่เหมือนว่าจะ จะเผาเนื้ออยู่นะ มีเนื้อวัวแปดชิ้นมาเผาไปก่อน ไป อืม ดูจากอุปกรณ์หรือทรัพยากรของเราแล้ว ก็น่าจะได้แค่เบสิกเบสิกทุกคน แต่ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า ใกล้มืดแล้ว ลำใหญ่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 ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้วางผิดวางผิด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  อืมโอ้ อืม เหมือนจะขาดหินแฮะ ย้ายสัตว์ อุ้ย ใกล้มืดแล้วจริงๆทุกคน อืม ทำที่ใต้ดินไว้ขุดหินแล้วกันตรงนี้ อืม อืม ขุดพอประมาณแล้วก็เอาหิน <coughs> หิน โอ้เชี่ย อุปกรณ์แตกโคตรแตก ไม่เป็นไร เราถึงชั้นหินแล้วก็ขุดหินมาสัก เอามาสร้างเป็นโครงไว้ อืม สี่ก็น่าจะพอ อืม พระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว ตึบ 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 เออ ตึบ ตึบ อืม ทำอันนี้มาไว้เผาเหล็ก โอเค เหมือนจะมืดแล้วทุกคน ครับทอชดีกว่า มา สติ๊ก สักนิดนึง โอเค โอ้ ประตู ประตู โอ้ มืดแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว วาง โอ้โอ้อืม โอเค เอาละ ตึ๊บตึ๊บเรียบร้อยบ้านเสร็จแล้วจ้า นี่แหละบ้านเรา เดินตั้งไกลเพิ่งทำบ้านได้แค่นี้ อืม โอเค อืมเอ้ยเชียร์ละ มันเกิดแล้วว่ะทุกคน เป็นว่าเราต้องหลับก่อนคืนนี้ ฝันดีทุกคนเจอกัน